สวัสดีครับมื้อนี้เนาะครับกลับมาอยู่กับผมเนาะ Rahu Channel เนาะครับตอนนี้ก็มา เบิ่งรางรถไฟเนาะพี่น้องอัปเดตรางรถไฟจักหน่อย เป็นรถไฟสายอีสานเส้นทางใหม่เนาะครับก็คือบ้านไผ่นครพนมตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับสถานี แถวระหว่างสถานีร้อยเอ็ดมาสถานีอำเภอเชียงขวัญนะครับพี่น้องครับพี่ หมองเก่าครับที่เคยมาถ่ายเป็นออมแอมบ้านเนาะครับเนาะพี่ทางรถไฟสูงเด้อพี่น้อง นี่หมองนี้เขาเอิ้นว่าเฟสหนึ่งนะครับเฟสหนึ่ง ก็คือระยะทางจากบ้านไผ่ไปหนองพอกเขาเอิ้นว่าเฟสหนึ่งนี่ครับรถมาจอดกองหินกองหยังเข้าไปแล้ว นี่พี่น้องอันนี้อยากให้เห็นเด้อนี่อันนี้ทางลอดครับทางลอดบ้านเฮามีทางลอดรถไฟแล้วพุ่นเขาก็สิให้รถลอดเนาะพี่น้องเนาะก็สิรถลอดเข้าไป ไปอีกเส้นทางหนึ่งเป็นเส้นทางขนาบทางรถไฟเนาะครับเนาะก็ไปอีก ไปหมู่บ้านไปทางเนาะส่วนงัวควายผู้ใดเลี้ยงลงทงลงทากันนาสิลอดใต้เส้นนี้ นี่เบิ่งเด้อพี่น้องนี่เป็นทางลอดนะครับ บ้านเฮามีก็เป็นแนวตื่นเต้นนะครับเด้อพี่ไม่หมอนครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งผมสิพาขึ้นไปเบิ่งตอนนี้ก็รถเกียรรถแทรกเตอร์เข้ามาอยู่นี่หลายคันเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเด้อพี่น้องเป็นจังได ไปดูกันไปย่างไปนำกัน สูงเด้อพี่น้องบ่แม่นธรรมดาพุ่นบ่เรื่องสูงสูงอีหลี พุ่นบอด เหล็กไม้หมอนจากเทื่อที่แล้วที่ผมเคยพามาเบิ่งเนาะก็คือเหล็กทางรถไฟหมดไปแล้วเด้อพี่น้องเขาใส่หมดไปแล้วนี่ เขาขึ้นมาเมื่อตอนนี้เริ่มโรยหินแล้วครับมาเบิ่งอัปเดตเด้อพี่น้องอัปเดต ที่ โรยหินทางรถไฟ บรรยากาศดีขนาดครับผมมักมากเป็นอีหยังที่บรรยากาศดีอยู่น้ำทงเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทง นี่เหล็กทางรถไฟเขาเริ่มโรยแล้วเด้อครับนี่โรยทางแล้วนี่เห็นไหมครับ อ้าวโรยทางแล้วครับ นี่ โอ้ตื่นเต้นใกล้สิได้มาใกล้สิได้ขี่แล้วเนาะบัดตาที่นี่เนาะตื่นเต้นตื่นเต้น เอาพี่น้องผู้ใดอยู่ทางไกลลางคนบ้านเพิ่นอยู่ไกลทางรถไฟเพิ่นก็บ่ฮู้ได้ว่ามันไกลแล้วอีหลีนี่อยากให้เบิ่งหม่องนี้ครับนี่เห็นว่า ผมยืนอยู่เทิงทางลอดเมื่อกี้ ข้างล่างนี่สิเป็นทางลอดเด้อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างทางรถไฟถ้าเฮาแล่นมานะครับถือเป็นเส้นทางทางรถไฟที่งามที่สุดเส้นทางหนึ่งเด้อพี่น้องของประเทศไทย ผมนั่งมาเกือบทุกเส้นทางแล้วทางรถไฟนี่ ผมก็ว่าหม่องนี้ก็บ่แพ้ไผคือกันล่ะครับ พี่บ่เคยนั่งแต่ไปทางใต้ครับบ่เคยนั่งอีหลีแต่ว่าเส้น อีสานใต้อีสานเหนือเส้นภาคกลางเส้นเหนือนี่ผมนั่งมาหมดแล้ว ก็ว่าบ้านเฮานี่ละกับที่หนึ่งคือกันล่ะครับ เรื่องบรรยากาศพุ่นนะพี่น้องเบิ่งเอ้ย มันสูงทางรถไฟใหม่นี่มันสูงอีหลีครับ เพราะเขาเห็นสูงบรรยากาศก็ดีง่อยอยู่ว่ามันอยู่เทิงเขา เอาพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะคุณนี่ครับ นี่หินมีตะกอนใหญ่ๆโคโลคิลีใหญ่ๆเด้อพี่น้องเบิ่งขนาดหินเด้อ คุณนะเห็นบ่ ก้อนหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเด้อครับหินก้อนหนึ่ง อู้นไปครับนี่ ตรงข้างหน้านั้นสิเป็นสถานีเชียงขวัญนะครับมองหันไปอีกจักกิโลเดียวก็เป็นสถานีเชียงขวัญแล้วครับนี่ บรรยากาศดีพี่น้องเขาก็สิเฮ็ดเป็นรางคู่เนาะครับลืมบอกว่า อันนี้ก็คือเป็นรถไฟรางคู่เนาะพี่น้องก็คือมีหนีแล้วก็มีหนีโดยปกติแล้ว ที่ผ่านมารถไฟนี่ จังเส้นอีสานใต้นี่รถไฟสิสวนกันบ่ได้เนาะ ก็สิซ่าจะต้องท่ากันอยู่บางสถานีแต่ว่านี่ก็แล่นไปแล่นมาสวนกันได้เลยนี่ครับ โอ้เอาก็อัปเดตเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอันสนใจผู้ใดอยากติดตามก็ฝากกดติดตามช่อง Rahu Channel ไว้เด้อครับเด้อ พี่น้องมีหยังผมสิมา อัปเดตสู่ฟังสิมาอัปเดตมาเว้ามาถ่ายสู่ฟัง ผมก็ตื่นเต้นอยู่อยากเห็นไวๆบรรยากาศดีๆยังซี่เนาะครับเนาะ ฝากกดติดตามหรือพี่น้องอยากให้ไปถ่ายหมองใดถ่ายแบบใดก็ฝากคอมเมนต์บอกกันไว้เด้อครับเด้อเป็นกำลังใจพูดคุยกันกดบ่ยากกดติดตาม ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ